ไปครับไปครับ คุณวันชัยบอกว่าทีม B นะครับ คุณมันนี่อินคัมบอกทีม A ครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะออก A จริงหรือเปล่านะฮะ โอ้หลายคนให้ทีม A นะฮะหลายคนให้ทีม A นะฮะ ไปครับ สีส้มครับ คุณเดเลียสครับ เป็นอิรักครับ ลงมาตรงกลางฮะ คุณเชสลี่เป็นอเมริกาครับ ด้านล่างสุดฮะ คุณตู่ออฟไทยเป็นฝรั่งเศสสีแดงครับ ฝั่งขวาสีเขียวคุณฮาร์เปอร์เป็นอเมริกาครับ ตรงกลาง คุณเวปปี้นะฮะ เป็นคิวบาครับ ส่วนด้านบนนะครับ สีน้ำเงินนะฮะ เป็นรัสเซียน้องนกครับ เนี่ยครับ เปิดแผนที่กันแล้วครับ เดี๋ยวดูฮะ ผมต้องบอกว่าคุณเดเลียสนี่แกไม่ธรรมดานะครับ โอ้ยแต่ฝั่งนี้เห็นหมดแล้วครับ นี่ครับ เห็นหมดแล้วครับ น้องนกเห็นไปได้ถึงฐานครับโอ้ยแล้วตรงนี้ครับ น่าจะหมดครับนั่นแหละครับ เห็น2ฐานแล้วครับ โอ้คุณเวปปี้ครับทำได้ดีครับนี่ครับ น่าจะเห็นฐานที่3 ครับ
Beacon detected.
น่าจะเห็นฐานที่3ครับ เห็นหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับ เรียบร้อยครับ กัดไป1แล้วลงมันจะยิงเลยครับ ไม่ให้เข้าครับ ไม่ให้เข้า <coughs> เนี่ยครับเนี่ยครับ รู้ทันครับฮาร์เปอร์รู้ทันครับ ดักก่อนครับ ฮาร์เปอร์รู้ทันครับ ดักก่อนครับ แล้วเดี๋ยวดูครับ เจ้าของไฟแนนซ์ครับ ใครบอกว่าตู่ออฟไทยคือเจ้าของไฟแนนซ์ครับ ไม่จริงครับ ไม่จริงครับ ดูครับฝั่งนี้ครับ <coughs> โอ้ถ้าไปพร้อมกันอย่างนี้ฮะ ดูครับ ถ้าไปพร้อมกันอย่างนี้ครับ ดูครับ วิ่งสวนกันไปสวนกันมาครับ ยังไงต่อครับอุ้ยเขาเห็นนะฮะ เขาเห็นนะฮะ โอ้ยพับเบาะรอเลยครับ พับรอแล้วเข้าได้ไหมอุ้ยเข้าได้ครับ โอ้ยซ่อมด่วน ซ่อมด่วนเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยซ่อมด่วน ซ่อมด่วน ออกมาไหมครับ IFV กับ Engineer ครับ รีบเลยครับ ซ่อมด่วนเลยครับ คุณ TH Only ครับ
Our ally is under attack.
ไหวไหม ครับ เดี๋ยวดูครับอุ้ยอีกนิดเดียว อีก2ขีด อีก3ขีด อีก1ขีด ตาย ตาย ระเบิดเรียบร้อยครับผม ไม่ทันครับ เกมนี้ครับ น้องนกทำแสบไปแล้วครับ โอ้ย แล้วตรงนี้บ้านอิตาตู่ครับ ชอบไปยึดบ้านเขานักครับ ต้อง พับบ้านเองเสีย
Our ally is under attack.
แล้วครับโดนยึดพลังงานแล้วเอาปืนกลยิงทันทีครับ ส่วนคุณ TH Only เนี่ยจะพยายามไปเอาคืนนะฮะ โอ้เขาไม่ได้โดนแมงมุมครับ คนละคันแล้วครับพี่ คันที่โดนแมงมุมแหกไปแล้วครับพี่ <laughs> แซวนะครับหยอกหยอกหยอกอุ้ยแล้วโดนครับอุ้ยแกเห็นไหมครับเนี่ยโดนแล้วโดนแล้วซ่อมเลยซ่อมเลยไม่ต้องเดินมาเดี๋ยวกูเดินไปให้ซ่อมเองคุณตู่บอกเนี่ยครับดูครับโอเคเป็นงานครับ โอ้เขาจอดรถอยู่เฉยๆแกยังซ่อมได้ครับโอ้เป็นงานจริงครับเอาหัวไปไถใส่เขาเฉยเลยครับ นะฮะมาอีกแล้วครับน้องนกครับมาอีกแล้วครับจะเอาไม่ได้ครับไม่ให้ครับไม่ให้ครับแล้วดูฝั่งนี้ครับ โอ้แป๊บเดียวครับพุบพับพุบพับนี่ยวบยาบยวบยาบเต็มไปหมดครับ
Our ally is under attack.
นี่ครับ ดูครับเต็มไปหมดครับแป๊บเดียวครับ คุณเดเลียส ขึ้นข้างบนจะยิง
Our ally is under attack.
ฟรี คุณเดเลียสขึ้นข้างบนจะยิงฟรียิงได้หรือเปล่ายิงได้ครับแต่ก็จะมีแหกเหมือนกันครับจะมีแหกเหมือนกันครับแล้วน้องนกมาถึงไม่ สนใจครับ
Our ally is under attack.
น้องนกบอกยิงก่อน ยิงเลยไม่รู้จะยิงจะยิงจะยิงแล้วยังไงต่อครับหันมาหาคุณตู่แทนแล้วขายหมดเลยครับ โอ้ขายอย่างไวครับ ไม่ธรรมดาจริงครับแล้วเนี่ยครับยิงสวนครับคุณเจโอลี่ยิงสวนครับคุณเดเลียสยังทำได้ดีอยู่นะฮะ คุณเดเลียสยังทำได้ดีอยู่นะครับ โอ้นี่คุมเชิงคุมจังหวะได้ดีครับฮาร์เปอร์บอกว่าผมก็มีรถถังพี่แต่เขาเอา Rocketeer มานะครับนายจะยิงยังไงเพื่อนโอ้ไม่ได้ครับน้องเอ้ยมาครับ เนี่ยครับคุณเดเลียสมาแล้วครับจะมาเคลียร์รถแรกครับโอ้เพ่งกันป่าราบถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน เนี่ยครับไม่กล้าเข้าครับแล้ว Rocketeer มาช่วยครับ Rocketeer มาช่วยรถถังมาช่วยด้วยครับดูครับเนี่ยเป็นงานนะฮะ เนี่ยครับฮาร์เปอร์เป็นงานครับเป็นงานครับชุดนี้ครับ เห็นอย่างนี้อย่าบอกว่าแพ้นะฮะ เห็นอย่างนี้อย่าบอกว่าแพ้นะครับแค่ถอยหลังมาสู้เฉยๆนะครับตั้งหลักเฉยๆนะฮะเนี่ยครับมาแล้วครับด้านบนครับแล้วชุดนี้ผมว่าเอาไม่อยู่แน่ครับ เอาไม่อยู่แน่ครับเพราะคุณเดเลียสแกมาเยอะจริงๆครับดูครับต้องมีมาช่วย ครับนะครับคุณเวปปี้แก
Our ally is under attack.
อ่านครับคุณเวปปี้แกก็อ่านครับบอกถ้ามาฝั่งนี้กูต้องมาช่วยแน่นอนแล้วมาเลยครับ แล้วตรงนี้ครับจะเอาคนมาช่วยครับพิธีของเราครับโอ้ทำได้ดีจริงครับแล้วชุดนี้ถ้าไม่มีมาช่วยนี่บอกเลยน้อง นกก็ลำบาก
Our ally is under attack.
ครับย้ายบ้านหนีอย่างด่วนแน่นอนครับย้ายบ้านหนีอย่างด่วนนั่นแหละครับไม่ทันขาดคำครับ ไปแล้วครับ
Our ally is under attack.
MCV ของด้านบนครับโอ้แล้วต้องขายด้วยครับไม่ขายนี่ลำบากแน่ครับนั่นแหละครับออกมาแล้วครับ โอ้ยก่อนหน้านี้แกไปทำอะไรอยู่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้แล้วคนพิธีนี่เดือดเลยนะครับนั่ง
Our ally is under attack.
แบบนี้นี่เอาไม่
Our ally is under attack.
อยู่นะครับบอกไว้ก่อนนะฮะ เนี่ยครับดูเนี่ยครับดูแหกหมดครับ แหกหมดครับดูครับแหกหมดครับแบบนี้ครับ
Our ally is under attack.
โอ้ด้าน ล่างว่าไงครับยังครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับโอ้แล้วฮาร์เปอร์เนี่ยครับไปเคลียร์บ้านเขาเฉยครับ โอ้เนี่ยครับ
Our ally is under attack.
ฮาร์เปอร์ครับไม่ธรรมดาครับ บอกเผลอๆฝั่งนู้นเผลอๆอัดเลยครับเนี่ยครับดูอัดเลยครับ เนี่ยครับไล่ยิงบ้านเขาเฉยเลยครับดูครับ ไล่ยิงบ้านเขาเฉยเลยครับแต่โดน cannon ยิงอยู่รู้ตัวหรือเปล่า cannon ยิงอยู่รู้ตัวหรือเปล่าหมดไหมหมดแล้วเรียบร้อยครับเหลือแล้วก็เทียร์4ตัวครับฝั่งขวานี่ก็คุณเดเลสพยายามจะเข้าฮะ พยายามจะเข้าครับเนี่ย ครับ
Our ally is under attack.
โอ้แต่เงินคุณเวฟนี่น้อยนะครับแกปล่อยให้น้องนกแกเก็บแร่อย่างสบายใจครับแต่น้องนกนี่เงินเยอะครับเยอะก็จริงแต่สร้างอะไรไม่ได้ครับตอนนี้ครับต้องเร่งสร้างฐานขึ้นมานะครับ เดี๋ยวดูครับว่าจะไหวหรือเปล่าครับ โอ้ต่างคนต่าง ใส่กันอย่างทันกันนะฮะเสียดายครับคุณเดเลียสครับ โอ้ยแกไปโดนยึดบ้านก่อนครับบอกแล้วว่าให้ผ่อนให้ตรงงวดนะฮะอย่าไปค้างเขานะ พอค้างเขาปุ๊บเนี่ยทนายมายึดเลยนะครับ โอ้แย่แล้วครับแบบนี้ครับ ดูครับ
Our ally is under attack.
เฮ้ยเสียงอะไรอืดอาร์ตเนี่ยแหละครับอย่าเผลอครับถ้าเผลอนี่โดนแน่ครับเอาโอเคครับไปต่อได้ครับแบบนี้ แล้วคุณเดเลียสมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับตรงกลางครับจะยิงรถ แรกครับ
Our ally is under attack.
มา อีกแล้วครับ ดูครับมาอีกแล้วครับ โอ้เนี่ยครับต้องไม่ให้มาครับต้องไม่ให้มาครับนั่นแหละครับ แล้วคุณเวปปี้ก็จะมาครับ ดูครับดู นั่นแหละครับมาครับ มาไหมยึกยักยึกยัก ยึกยักไม่ไปเนี่ยครับรอเพื่อนรอเพื่อนน้องนกจะไปไหมน้องนกไม่ไปดูครับ นะฮะตกลงจะไปไหมเนี่ยไปสิไม่ไปครับบอกเขามี cannon พี่ใจเย็นๆนะพี่เวฟ เขามี cannon ครับพี่ แล้วดูครับนี่ครับไปให้เขายิงครับโอ้เกือบไส้แตกครับเลือดหายไปครึ่งหลอดนะฮะ <coughs> ขออภัยครับ โอ้ยเรียบร้อยครับแหกครับแล้วยังไงต่อครับ เพ่งกันป่าลาบเพ่งกันป่าลาบวิ่งกลับอย่างไวครับดูครับซอยขายยิกซอยขายยิกเลยครับโอ้ยแล้ว fortress มาครับ fortress มาแบบนี้ครับ โอ้ย แต่ฝั่งนี้ครับดูครับอย่าเผลอก็แล้วกันครับบอกได้คำเดียวครับว่า อย่าเผลอ มาแล้วครับมาของจริงครับนู่นครับดูครับเร่ง speed เหยียบคันเร่งเต็มสูบครับแล้วแหกครับแล้วล่วงครับโอ้ยแกไม่เห็นครับผมน่าเสียดายครับชุดนี้ครับแล้วเนี่ยครับ fortress มาแล้วครับ เนี่ยครับ fortress มาแล้วครับเรียบร้อยครับยอมครับถ้าขึ้น
Player defeated.
fortress เมื่อไหร่พี่ขอไปก่อนครับคุณเดเลสบอกครับเดี๋ยวให้หนึ่งแมตช์นะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะฮะ ให้หนึ่งแมตช์ครับได้เพราะน่าจะได้หนึ่งแมตช์ครับแล้วตรงกลางครับน้องนกมาครับเนี่ยครับดูครับมาครับดูครับเนี่ยครับ
Player defeated.
โอ้ต้องยอมครับต้องยอมครับคุณตุ่งคุณตู่ฮะคุณเทสโอลี่ครับ บอกโหมาขนาดนี้ ยอมดีกว่าครับ GG ครับผมเกมนี้เรียบร้อยครับ
Player defeated.
โอ้ทันกันนะฮะฝั่งนู้นน้องนกก็เกือบพลาดท่าเสียทีมกันนะฮะแต่เกมนี้ต้องบอกเลยฮะว่าฮาร์เปอร์ทำได้ดีจริงๆครับ 72,000 คะแนนนะน้องนก 63,000 คะแนนคุณเวปปี้ 59,000 คะแนนครับผมคุณเอเลส 22,000 คะแนนครับคุณทีเอสโอลี่ 17,000 คะแนนและคุณตู่ 12,000 คะแนนครับ7นาทีกับอีก58วินาทีโดยประมาณครับ